สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Borom V ไม่ใช่
วันนี้อยู่กับน้องแพร pairyinwonderland
สวัสดีค่ะ
ครั้งน
อ๋อครั้งนี้สวัสดีค่ะ <laughs> มา
ี้ โอ้ แต่งตัวกันมาขนาดนี้
อืม
เราก็จะมาคุยกันแพรชอบน้ำหอมเหมือนกัน
ใช่
วันนี้เลยจะมาคุยกันเรื่องน้ำหอมไปงาน
เออ จริงแล้วสำคัญเหมือนกันเนาะเพราะทุกคนแบบบางทีไปงานแต่งงาน หรือว่าเออใช่
งานแต่งงานงานอะไรก็แล้วแต่แพรออกงานบ่อยอยู่แล้วไปงานใช่ป่ะ
ออกงานออกอีเวนต์อะไรแบบนี้คือจริงๆกลิ่นพวกเนี้ยมันต้องควรจะสุภาพขึ้น สุขุมขึ้น แล้วก็แบบไม่โจ่งแจ้งไม่ดูเด็กเกินไป เราต้องดูแบบว่าน่าไว้ใจทำไมทำได้อย่างนั้นนะ
กำลังคิดตามอยู่ไม่ดูเด็กเกินไปคำนี้ถูกต้อง
ใช่ใช่ไหม
คำนี้ถูกต้องคำนี้ถูกต้อง
นี่เราเลยมาเป็นธีมของการไปงาน
พี่ก็เลยเตรียมน้ำหอมเนี่ยประมาณ5กลิ่น6ขวดจะลองให้แพรดมแล้วรู้สึกว่ามันใช่แพรหรือเปล่าแต่เราคุยกันนะแพรจะเป็นคนชอบน้ำหอมแนว
อืม
floral นิดๆนะ
ใช่ floral fruity
คือไม่แรงมาก
ใช่ แต่ว่าไม่หวานจนเกินไป คือแพรไม่ชอบให้มันดูค้นหาง่ายเกินไป
มันเวียนหัว คือไม่ชอบหวานหวานจะไปงานกลางคืนก็รู้สึกว่าก็จะไม่ใช้หวานเหมือนกันใช่ไหม
อืม ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่หวานจัด
ที่เตรียมมาพยายามหลีกเลี่ยงหวานและตัวแรงแต่จะมีอันหนึ่งที่เป็นตัวแรงลองดูมาเริ่มตัวแรกจากตัวที่เบาๆก่อนเลยตัวแรก
อืม เฮ้ยหอมมากอ่ะ
ยัง อันนี้มาจากบ้านแอริน Wild Geranium เคยได้กลิ่นไหมครับอัน
โอเค ไม่เคยเลย
นี้เป็นดอกไม้แบบเพียบแบบมือก็ได้ครับ
ไอ้นี่ต้องฉีกอะไรอ่ะ ข้างไหน
มือ
อ๋อ มือ
<laughs> อันนี้ แอริน Wild Geranium ดอกไม้จริงๆผิดข้าง
นี่
<laughs> เห็นหางตา
<laughs> อ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
มันเป็นดอกไม้เยอะๆเลยทั้ง jasmine ทั้งหลายๆอย่างพี่ว่ามันทำให้เราโตขึ้นด้วยกลิ่นอะทำให้ดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วถ้าเป็นคนชอบโน้ตดอกไม้โน้ต
อืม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  เออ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 
floral white floral เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์
อืมอืมอืม เออเอออันนี้หอมแล้วอันนี้ได้กลิ่นดอกไม้ชัดมาก อันนี้เห็นเป็นผู้หญิงที่กำลังเดินเข้าห้องประชุมอ่ะ คนที่ดูลุคคุณหนูนิดนึงนะ
โอเคใช่
คือไม่ได้ดูเท่นะเออไม่ได้
ใช่เพราะกลิ่นเขาคือ
smart ไม่ได้เท่นะ
white floral คือดอกไม้ขาวทั้งหมดอะมารวมๆกันมันไม่จำเป็นมีแต่มันไม่ใช่มีแต่
อืมอืม อืม
jasmine แต่โน้ตหลักๆเขาอาจจะ jasmine อันนี้ถือว่าใช้ได้ไหมไปงาน
โอเค โอเค
แค่โอเค
ใช่ ยังโอเคอยู่เดี๋ยวขอดูเราดูตัวอื่นก่อนเออเราดูตัว
<laughs> ตัวแรกผ่านไป Aerin Estee Lauder Wild Geranium
โอเค
โอเคผ่านไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดมตอนสุดท้ายต่อมาอันที่2ดอกไม้เหมือนกัน
เฮ้ย Tom Ford
Tom Ford Solinea
ไม่มีสำเนียงเลย Ford Soriner
โอเคอันนี้เป็นดอกไม้เหมือนกันแต่เบากว่าคือจะมีละมุนกว่า
อืม เฮ้ยชอบ ชอบ คือส่วนตัวเป็นคนชอบน้ำหอมที่รู้สึกว่ายากแบบ
ยาก
เออเข้าใจคำว่ายากว่าเออแบบเดินผ่านแล้วแบบ
ซับซ้อนซับซ้อนหน่อย ถูกต้องเพราะว่าอย่าง
กลิ่นอะไรอ่ะ
Wild Geranium ตัวแรกอ่ะ
อืม เข้าใจง่าย
มัน แหลม
อืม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 ใช่ใช่
มันเตะจมูก อันนี้จะมีความ
อันนี้ดีอันนี้ดี
นัวเข้ามา
ดีมาก อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมากๆนะเออดีมาก
ดีมาก
เดี๋ยวมันจะหายไปทุกคน
<laughs> อันนี้นึกถึงอะไรถ้าอันเมื่อกี้เนี่ยเรานึกถึงเป็นผู้หญิงที่เข้าห้องประชุมแล้วก็มีความเป็นผู้หญิงหน่อยๆ
เออดูเป็นคุณหนูไม่ได้แต่งตัวชิคมากนะ
อันนี้ล่ะ อันนี้
อันเนี้ยกลับเป็นคนที่อันนี้นึกภาพเลยนะซาร่าบูลล็อกเพราะว่าเรื่องนั้นอ่ะเขาใส่เป็นกระโปรงทรงเอรัดติ้วเลยนะ แล้วเขาใช่แล้วเขาใส่เลบูตองแบบจิกตึ๊กตึ๊กตึ๊กอันนี้ดี
ลุคแบบนั้น
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งเข้าถึงยากอ่ะ คือจีบยาก
เข้าถึงยากคำนี้ดีครับ
อันนี้ดี อันนี้ดีเลยชอบ
ใช่ รู้สึกน่าค้นหามากกว่ากลิ่นแรก
ใช่ใช่ใช่แล้วดูสุขุมกว่าสุขุมกว่า
ใช่
เออเออ
อันที่ 3 Dolce Gabbana เป็นตัว niche line ของเขา Velvet Rose ครับ กุหลาบ ต้องบอกว่าคนที่เป็นแฟนกุหลาบจริงๆอ่ะ
ไอ้ บอกก่อนว่าชอบกุหลาบมาก
ถ้างั้นตัวนี้น่าจะไม่ผิดหวัง
แต่หากุหลาบหอมยากมากไม่รู้ทำไมอ่ะเพราะว่าทุกคนมีรู้สึกว่าหลายแบรนด์มี
มีแหละ มีแหละ
imagination ของ rose ที่ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช่ป่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เออแล้วเราเลยแบบ rose จริงๆคืออะไรเออ
กุหลาบมันมีหลายพันแหละมันมีหลายพันแหละ
เฮ้ยอันนี้ดีนะคือปกติถ้าใครแบบคิดว่า rose มันต้องเป็นแบบผู้หญิงหวานเลี่ยนแน่เลยเออ่แบบกุหลาบธรรมดาอันนี้มันดมไปปั๊บเชื่อว่าต้องกลับมาดมอีกอ่ะเออแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเออยิ่งดมแล้วยิ่งหอมด้วยนะกลิ่นเปลี่ยน
ใช อืม รู้สึกว่ายังไงครับอันนี้
อันนี้ดีแต่ดูโตขึ้นมาอีกหน่อย
ด้วยความกุหลาบ
ใช่
พี่รู้สึกว่ากุหลาบทำให้มีความรู้สึกว่าโตขึ้น
อืมอืม
เหมาะกับการไปงาน
อืมอันนี้เหมาะ
มากมากกว่าดอกอื่นๆอ่ะ ถ้าเป็นคนชอบดอกไม้
ใช่ใช่ใช่อันนี้เหมาะกับไปงาน
ต่อมาอันที่ 4 เนี่ยมาคู่กันบ้าน Jo Malone London
ต้องฉีดด้วยกันเหรอ
ใช่ พี่รู้สึกว่าฉีดอันเดียวมันไม่โดดเด่นพอที่จะไปงานจะเป็นส่วนผสมระหว่าง
อืม
Irish Oak and Hazelnut เคยดมไหมครับ
ไม่เคย
แล้วก็ Nectarine
อืมขอดมเดี๋ยวก่อนเนี่ย
เดียวๆก่อนงั้นเอาอันนี้ก่อน
โอเค
อันนี้ Nectarine อันเนี้ยพี่รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับแพมมาก
อืม
มีความเป็นแพรรี่สูง
ทำไม
มันมีความแฟนซีในกลิ่นแล้วกัน
อืมอืมอืม
มันมีความแฟนซี มันมีความเด่น
ขอดูหน่อยเอ้ยทำไมเคยได้กลิ่นนี้แล้วอ่ะ
ใช่ ถือว่าเป็นกลิ่นที่ดัง
อ่าเออเออเออ
ของบ้านนี้นะ
เคยไป Jo Malone แล้วให้เขาแนะนำกลิ่นมันคือพีชป่ะ
อืม อืม คืออะไร มีพีชด้วยใช่
เออเพราะว่าเคยบอกว่าแบบอยากได้กลิ่นพีชเขาบอกว่ากลิ่นนี้จะใกล้เคียงพีชที่สุดอ่า
ใช่ ใช่
เฮ้ยต้อง subscribe ช่องเขาจริงนะเออ
รู้สึกว่ากลิ่นนี้คือแพร
เออใช่
มีความซน มีลูกเล่นในขณะเดียวกันมีความเป็นผู้หญิง
เออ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 แต่ว่าไม่ดูแบบว่าเด็กน้อยจนเกินไปด้วยเออเออเออ
ถูกต้องไม่เด็กน้อยไม่เด็กน้อย
เฮ้ยอันนี้ดีเลยอันนี้เป็นกลิ่นที่แม่ชอบเลยพีชดีดีดีอะดี
ต่อเพิ่มความน่าสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หอมอะ
เพิ่มความน่าสนใจขอฉีดใกล้เคียงกันไปเลย กลิ่นเดียวๆเดี๋ยวพี่ฉีดใส่
เออ
ให้ตรงกลิ่นเดียวๆนี
อะดม เออตรง่นี้ <laughs> โอเค เฮ้ยกลิ่นนี้ดีอ่ะ
กลิ่นนี้มีความ classy มีความคลาสสิก
เออเออเออ
แล้วพี่ชอบโน้ต hazelnut hazelnut จะเป็นโน้ต wood ไม่ไหม้ smoke
เออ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 
มันจะให้ความรู้สึกภูมิฐานผู้ใหญ่ยกระดับอ่ะ
มันแล้วมันจะ ใช่เฮ้ยกลิ่นเนี้ยถ้าเอามาเป็นแบบตั้งธูปเทียนนะเอ้ยไม่ใช่ธูปเทียน
เทียนหอมเทียนหอม
รู้ใช่ปะเออเทียนหอม
เทียนหอมเทียนหอม
อันนี้กูคิดทุกอย่างไม่ใช่หรอกคือมันเป็นมันมีทั้งธูปทั้งแบบเป็นเทียนจุดอะไรเรารวมกันเลยเออจะดีมากห้องจะหอมมาก
diffuser กับเทียนหอม ใช่ใช่ใช่ มันมีความ classy นี่พวกมีความผสมกัน
อืม เฮ้ยหนูรู้แล้วทำไมพี่แป๊ะมาผสมกันทุกคนคือความขวดแรกอะมันจะมีความปลาแล่นนิดนึงไม่ใช่ปลาแล่นมันคือแบบ
มันแฟนซีมันแฟนซีมันมีความสนุกเยอะเกินไปที่จะไปงาน
เออมันแบบ ใช่ใช่แล้วพอกดอันนี้ลงไปอ่ะ
อืม
เฮ้ย
มันเป็นคลาสสิกกับแฟนซี
อันนี้น่าค้นหาอันนี้น่าค้นหาจริงๆคือเป็นแบบสรุปเดินผ่านคือแบบกลิ่นอะไรอ่ะเฮ้ยดี
ใช่ ใช่
อันนี้ได้กลับบ้านไป3 ขวดแล้วใช่ปะ
อันนี้คะแนนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดมสุดท้าย
เฮ้ยดีดี
กลิ่นสุดท้ายเป็นกลิ่นที่แพรเคยพูดถึง
อืมอืม
แต่พี่รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กซ์จากบ้าน Tom Ford ที่ ผู้หญิงน่าใช้ถ้าวันนั้นแต่งตัวแบบ
อืม
ลุคแพรอย่างนี้ได้นะ แต่ถ้ามีเสื้อสีดำเท่ๆคลุมสักตัว
อ่า
ต้องฉีดอันนี้ ด้านไหนดี
หมดแล้วอ่ะ ต้องนี้ละมั้ง
<laughs> มันมีความยาสูบคือ tobacco อ่ะมันมีความแมนในตัวเองน้ำหอม
เออ
Tom Ford ส่วนใหญ่จะเป็นยูนิเซ็กซ์
อืมอืม
แล้วถ้าผู้หญิงใช้กลิ่นเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันคือ working woman ที่รวยแล้วอะ
อืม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 
และแต่งตัวไปงานคือรวยแล้วอะ
ลุคจะเป็นสูทเป็นกางเกงและส้นสูง
ไปประมูลอะ
เออจริงๆแล้วว่าแพรเป็นคนชอบfruity floral ส่วนอีกกลิ่นหนึ่งเลยจะเป็นเท่เพราะว่าแพรชอบใช้น้ำหอมผู้ชาย
อืม อย่างเงี้ยพี่ว่าเท่
ใช่
อืม
มันมีความเป็นผู้ชายทุกคนจริงๆ ผู้หญิงสามารถฉีดน้ำหอมผู้ชายได้คือที่ใช้อยู่คือ Bleu de Chanel กับ Creed
Creed Aventus ใช่
ใช่ คือซื้อมาใช้เองเลยนะ
อืม
เพราะรู้สึกว่าบางทีเราไม่ได้อยากเป็นคนที่สดใสหรือหวานตลอดเวลา
อืมอืม
เราแบบเฮ้ยเราเท่ได้ เราแต่งตัวเท่ๆแล้วแบบที่แต่งตัวเท่ๆแล้วต้องมาฉีดน้ำหอมสดใสเราไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเออที่พี่ไปนั่งจริงยูนิเซ็กซ์แล้วก็ผู้หญิงฉีดแล้วดูเท่
ใช่ ใช่คือในฐานะที่เราเป็นผู้ชายเรารู้สึกว่าถ้าเจอผู้หญิงเดินมา10 คนแล้วผู้หญิงทุกคนฉีดน้ำหอม floral หมด
boring
มันเออแต่ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งที่ look เขาใช่นะ
อืม
วงเล็บว่า look เขาใช่ก่อนนะแล้วฉีดแบบนี้มามันจะแบบ
อืม
outstanding
มาก คือจริงๆเราไม่อยากให้จำกัดตัวเองอยู่แค่แบบว่าเฮ้ยเธอต้องอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มาก ใช่ ถูกชอบไหม
อันนี้ดี
มันอาจจะแรงใช้ยากไปหน่อยแต่พี่รู้สึกว่าเมื่อ look ถึงอ่ะ
ใช่แต่อันนี้อาจจะลึกนิดนึงอ่ะ
ได้เลย
คือแพรใช้ Creed อยู่อ่ะ
ลึก
เออ คือแพรแบบ
ลึก
แพรว่า Creed อาจจะใช้ง่ายกว่า
Creed ยังเข้าใจง่าย
เออ
Creed ยังเป็นแบบ fruity อะไรอย่างเงี้ย
หุยอันนี้คิดถึงผู้หญิงที่แบบ working woman
เท่ๆเลยอะ
เท่ๆเลยอ่ะ
เท่ๆเลยอะ
เท่ๆเลย
อืม
จริงๆจริง
<laughs> มาคราวนี้เรามาเริ่มกันตั้งแต่กลิ่นแรก
ๆโอ้ยยากอ่ะ
Wild Geranium
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอดมใหม่ก่อน โอ้ยเลือกยากมากเลยอ่ะ อันนี้ต้องให้อันดับหรือว่าให้คะแนนเหรอ
คะแนน
โอเคโอเค
เอาว่าชอบอันไหนสุดแล้วกัน
แพนเลือกแล้ว
อืม
อันที่ชอบที่สุดนะแปลกมากเลยคือตอนแรกในใจแบบ
เออ
Tom Ford ฉันชอบมาก I love มาก Tom Ford เดี๋ยวชูให้ดูก่อนอะ
ใช่ อ่าเป็น floral
แต่ทีเนี้ยพอมาเจอ Jo Malone รู้สึกว่าเข้ากับตัวมากกว่าอะทีนี้
ใช่ แล้วมันโดนลุมได้ไงสองลุมหนึ่งด้วย
ใช่ ไม่แล้วที่เลยจะบอกทุกคนว่าถึงแม้เราจะชอบน้ำหอมบางตัวแต่มันไม่เข้ากับเรา
อืม ใช่ใช่ใช่
เออ พี่แบ๊เข้าใจคำนี้ปะ
ใช่เข้าใจเข้าใจ
บางทีเห็นแบบมงคลแบบฉีดอันนี้แล้วอยากฉีดบ้างแต่แบบทุกคนต้องกลับมาดูลุคตัวเองด้วยใช่ไหมเออจริงๆตัวเนี้ยหอมมากแต่แพรรู้สึกว่าแพรยังไม่ถึงแต่ถ้าแบบอายุมากกว่านี้อาจจะ
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
move ไปใช้ตัวนี้ แต่ตอนนี้
<laughs> ขยายความก่อน
เออ
น้ำหอมมันไม่แก่นะ
เฮ้ยมันไม่ได้แก่มันไม่ได้
มันไม่ใช่น้ำหอมแก่
หมายความว่าเราแก่นะ แต่แพรรู้สึกว่าตอนนี้แพรแอบแบลอยู่
อืม ยังสนุกอยู่เออ
<laughs> ใช่ยังรู้สึกว่า ยังอ่ะยังไม่ถึงเออแต่ว่าดี
เออเออ
ซึ่งอันเนี้ยมันดูสนุกสนุกกว่าเออ
ใช่ Jo Malone สนุกกว่า
ใช่ใช่แล้วมันก็แบบพอมันไปกดจริงๆ ถ้าใช้อันเดียวแพรก็รู้สึกว่ายัง boring ไปแต่พอสองอันมาตีกัน
อืม
ก็คือสู้
โดนลุมอ่ะ
รู้เออรู้สึกว่ามันน่าค้นหา
ชนะขาด
น่าค้นหาอ่ะก็คือ Jo Malone นั่น แหละ
Jo Malone ลอนดอนคู่แรกก็คือ Nectarine กับ English Oak Hazelnut เนี่ย winner
Yes yes
อันที่สองที่ชอบรองลงมาคือ
Tom Ford
Solinée ใช่ไหมครับโอเคถัดมา
ใช่ Dolce
Rose
Rose
อ่า
หวานแต่หวานไม่เลี่ยนอะสามอันเนี้ยออกงานปังแน่นอนจริง คือมันหอมอะทุกคนแล้วมันก็ดูแบบสุขุมน่าเชื่อถือดูสุภาพ
เออ อันดับที่สามแป๊บหนึ่งนะเรามีของขวัญให้แพร
มาเลย เฮ้ยบ้าบอ
ใช่
อันนี้ให้กลับบ้านเปล่า
ให้กลับบ้านดิ พี่บอกแล้วว่า พี่เลือกได้ไม่ผิดแน่นอน
เฮ้ยจริงเหรอขอบคุณมากค่ะอ๋อเจะของรายการ
อันนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะจริงเหรอจริงมันคืออะไรอ่ะ
แกะสิฮะ
บ้าบอ
ดึงรูดออกมาเลยก็ได้อ๋อโอเค
เฮ้ย ไหนอ่ะ เฮ้ย พี่ปายคือเริ่มเบื่อแล้วเฮ้ยเราดีใจมากเลยอ่ะเฮ้ย
ตั้งแต่ต้นจนจบ
love มากเลยอ่ะพี่ปายขอบคุณ <laughs> นี่ลงงี้มาออกช่องนานแล้วนะ
นัดกันมาล่วงหน้า
ประมาณ
4 เดือนได้ปะ3 เดือน3 เดือน
ปีหนึ่ง
3-4 เดือน
เวอร์เวอร์
<laughs> พี่เพิ่งทำช่องมาไม่ถึง6 เดือน
เอาละ นัดกันนานมากแต่ใช่
นานนานนานหาคิวยาก
ไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าดูซีรีส์อยู่บ้าน
ได้
ช่วงนี้ก็คือว่าง
เอาคืนได้ไหม
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ชอบดีใจดีใจที่ชอบชอบใช่ไหม
ก็ได้มาสักที ชอบมาก love มาก
ใช่ รู้สึกว่ามันแฟนซี ถ้าอยากสนุกกว่านี้ก็รบกวนไปหาซื้อ English Oak ต่อเองนะครับ
เฮ้ยจริงๆจริงๆใช่เพราะว่าแพรรู้สึกว่ามันผสมกันแล้วดีนะ
จริงๆ น้ำหอมไปงานไม่จำเป็นจะต้องเป็นโน้ตใดโน้ตหนึ่งก็ได้จะเข้มจะอ่อนมันแล้วแต่ปัจเจกบุคคลจริงแต่แพรพูดไว้คำหนึ่งดีคือมันต้องดูมีความรู้สึกโตและน่าเชื่อถือขึ้น
ใช่
คือการออกงานคือการไปหา first impression
ใช่
การเข้าสังคมไปคุยกับคนใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยกลิ่นอ่ะมันก็สำคัญไม่แพ้การแต่งตัว
ใช่แล้วก็อย่างที่แนะนำคืออยากให้มันดูน่าค้นหามากขึ้น
มันทำให้เขาจดจำ ใช
อยากให้แบบพอคนเดินผ่านอาจจะแบบกลับมาแบบเฮ้ยมันคือกลิ่นอะไรอะไรเงี้ย
่ ใช่ เหมือนกับไปงานแล้วก็เราต้องแต่งตัวให้ความสำคัญสัก 80% กลิ่นก็อย่ามองข้าม
อืม จริงจริง
มันทำให้คนจดจำเหมือนกันไม่แพ้กัน
เดี๋ยวนี้แบบไม่ออกแบบออกจากบ้านเราไม่ฉีดน้ำหอมรู้สึกแต่งตัวไม่เสร็จนะ
<laughs>
เฮ้ยจริงๆ
ทำไม่ตื่นสาย
อ้าวแรงอ่ะแรงแล้วนะอันนี้แรงแล้วนะ
<laughs> โอเคก็ฝากไว้คืออยากให้เพื่อนๆลุกขึ้นมามั่นใจแล้วก็ใช้น้ำหอมอย่างเต็มที่ไม่ต้องกลัว
อ่ะ
ช่องแพรก็จะทำเป็นเหมือนกับเขาเรียก makeup นะ makeup มี
ค่ะ
vlog แล้วก็มีน้ำหอมต่างๆใช่ไหม
ใช่มีน้ำหอมแซมมาบ้าง
ดังนั้นหลักๆก็จะเป็นการแต่งหน้าแต่งตัวอย่างนี้โอเค
ใช่ ใช่แล้วก็เลื่อยเปื่อยค่ะไม่มีอะไรไร้สาระถ้าใครแบบอยากเบาสมองก็ไปดู
โอเค ได้ครับ ได้ลองติดตามช่อง pairyinwonderland ได้โอเค
<laughs> อ่ะ
วันนี้ขอบคุณแพร pairyinwonderland แล้วก็ไว้วันหลังถ้ามีโอกาสมาเล่นกันใหม่พี่จะต้องนัดแพรล่วงหน้าอย่างน้อย
ขอบคุณ ค่ะ ได้
4 เดือน ขอบคุณนะครับแพร
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ พี่ปายบ๊ายบาย
bye bye จ้า